สวัสดีครับ วิชาการวัดและประเมินผลเพื่อการจัดการเรียนรู้ บทที่ 2 เรื่องพฤติกรรมทางการศึกษาในตอนนี้จะเป็นตอนที่ 2 โดยในตอนที่แล้วเราได้ศึกษาเรื่องของพฤติกรรมด้านพุทธิพิสัย ไปแล้ว ตอนที่ 2 นี้จะเป็นอีก 2 เป้าหมายสำคัญของการจัดการเรียนรู้ก็คือ ด้านจิตพิสัย และด้านทักษะพิสัย โดยจะศึกษาเกี่ยวกับ ลำดับขั้นของการเกิดพฤติกรรมด้านจิตพิสัย แล้วก็ลำดับขั้นของการเกิดพฤติกรรมด้านทักษะพิสัย ความรู้ใน เรื่องนี้ จะมีประโยชน์สำหรับนำไปใช้ในการออกแบบ การจัดการเรียนรู้หรือการจัดประสบการณ์ หรือการออกแบบโครงการเพื่อพัฒนาผู้เรียนด้านคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ อันนี้สำหรับพฤติกรรมด้านจิตพิสัย และความรู้ในพฤติกรรมด้านทักษะพิสัย จะ ช่วยให้ครูสามารถออกแบบขั้นตอนของการฝึกฝนของการสร้างความคล่องแคล่ว ในเรื่องของทักษะในด้านต่างๆ เริ่มจากพฤติกรรมด้านจิตพิสัย ภาษาอังกฤษใช้คำว่า affective domain พฤติกรรมด้านนี้เนี่ยเวลาที่เราพูดถึงพฤติกรรมนั่นหมายถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเปลี่ยนแปลงที่เป็นผลจากการเรียนรู้ด้านจิตพิสัยเนี่ยมันอยู่ภายใน เป็นคุณลักษณะที่เรามองไม่เห็น แต่เราจะมองเห็นก็ต่อเมื่อ มีการแสดงเป็นพฤติกรรมภายนอกออกมา ดังนั้นพฤติกรรมภายนอกนี่แหละ เราต้องพยายามที่จะตีความเพื่อที่จะให้เข้าใจในสิ่งที่เป็นคุณลักษณะภายใน ซึ่งประกอบด้วยเจตคติ ก็คือ ท่าทีภายในที่มีต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แรงจูงใจ ค่านิยม ความชื่นชอบ อารมณ์ คุณธรรม จริยธรรม ซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยก็เป็นลักษณะเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกภายใน มันแฝงเร้นอยู่ข้างใน มองไม่เห็น แต่มีความสำคัญคือ ลักษณะที่แฝงเร้นทางด้านความรู้สึกนึกคิดภายในนี่แหละ เป็นรากฐานของนิสัยของบุคคล ที่แสดงออกมาให้ปรากฏในทางพฤติกรรม ดังนั้นในฐานะที่เราเป็น คุณครูซึ่งต้องไปวัดผลผู้เรียนด้านจิตพิสัยเนี่ยเราก็จึงจะต้องรู้จักคุณลักษณะ เหล่านี้ว่ามันมีลักษณะอย่างไร และมันเกิดขึ้นได้อย่างไร เพื่อว่าเราจะได้สามารถนำเอาไปใช้สำหรับการออกแบบ การวัดและเครื่องมือวัดที่เหมาะสมกับพฤติกรรมด้านนี้ได้นะครับ เพราะคุณครูยังจำได้ในส่วนของ องค์ประกอบและขั้นตอนของการวัดผลคือประกอบด้วย 1 ก่อนจะวัดอะไรก็ตามเราต้องรู้ว่าคุณลักษณะนั้นคืออะไร เพื่อที่จะนำไปสู่ข้อ 2 คือเลือกเครื่องมือวัดที่เหมาะสมกับคุณลักษณะนั้น และ 3 ใช้เครื่องมือนั้น อย่างถูกต้องตามขั้นตอนตามวิธีของเครื่องมือ และ 4 บันทึกผลการวัด ดังนั้นในการศึกษาเรื่องนี้เราก็จะเป็นการพูดถึงองค์ประกอบด้านแรกของการวัดก็คือรู้จักซะก่อนว่าจิตพิสัยคืออะไรนะครับ แพลโทนบรูคและมาเชียได้จำแนกการเกิดพฤติกรรมด้านจิตวิสัยเป็น 5 ขั้นนะครับ ขั้นแรกคือขั้นการรับรู้ ขั้นที่ 2 คือขั้นการตอบสนอง responding ขั้นที่ 3 คือขั้นการเกิดค่านิยม ขั้นที่ 4 คือการจัดระบบค่านิยม หมายถึงมีค่านิยมหลายหลายค่านิยม ก็นำมาจัดเป็นระบบภายใน และ 4 คือการเกิดนิสัย ดังนั้นเราจะมา รู้จักรายละเอียดของการเกิด ลักษณะนิสัยเริ่มจากขั้นที่ 1 คือขั้นการรับรู้นะฮะถ้าเราสังเกตในฐานพีระมิดเนี่ยจะเห็นว่ามันไม่มีการสลับที่กัน ดังนั้นในการสร้างนิสัย ในการพัฒนาคุณลักษณะภายใน พัฒนาคุณธรรม จริยธรรมหรือค่านิยมเนี่ยเราจะต้องเริ่มจากการรับรู้เป็นอันแรก อันนี้จะไปสอดคล้องกับงานที่จะให้คุณครูทำในท้ายบท ซึ่งให้คุณครูออกแบบการพัฒนาผู้เรียนในด้านคุณลักษณะการประหยัดอดออม ดังนั้นสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือสร้างการรับรู้เอามาดูว่าในแต่ละขั้นเนี่ยมีรายละเอียดสำคัญอะไรบ้าง ในแต่ละขั้นมันจะมี พฤติกรรมย่อยๆอยู่ข้างใน เช่นการรับรู้เนี่ยประกอบด้วยการรู้ตัว การตั้งใจรับ การเลือกรับ และอื่นๆ คือการตอบสนองก็ประกอบด้วยพฤติกรรมย่อยๆลักษณะเหล่านี้นะครับ แต่ว่าคุณครู เวลาที่ จะต้องออกแบบ ในเรื่องของการพัฒนาผู้เรียน หรือการวัดด้านจิตวิสัยของผู้เรียนเนี่ยก็ควรจะเข้าใจแนวคิดรวมๆของในแต่ละขั้นทั้ง 5 ขั้น ส่วนใน ส่วนย่อยของแต่ละขั้นนี้ก็ใช้สำหรับการ ให้รายละเอียดเพิ่มเติม หรือสร้างความเข้าใจเพิ่มเติมในแต่ละขั้นอีกทีหนึ่ง เรามาเริ่มจากขั้นที่ 1 นะครับ คือการรับรู้ receiving ในขั้นนี้เป็นขั้นที่เด็ก จะ รับสิ่งเร้าเข้ามา ซึ่งผลของการรับสิ่งเร้าก็คือสร้างความสนใจ วิธีการที่เราจะสร้างความสนใจเนี่ย สิ่งแรกเลยก็ต้องเลือกก่อนว่าเราจะให้ผู้เรียนรับรู้คุณลักษณะหรือคุณธรรมหรือแนวคิดค่านิยมภายในที่จะเกิดขึ้นอะไรอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้อง เป็นเป้าหมายของการพัฒนา จากนั้น ในการเลือกวิธีการสร้างการรับรู้ก็ต้องให้มันเหมาะสมกับวัยของเด็ก เด็กในวัยเด็กเล็ก กิจกรรม สื่อช่องทางเทคนิควิธีก็ย่อมแตกต่างจากเด็กในวัยที่ มีความซับซ้อนในทางอารมณ์ความรู้สึก แตกต่างออกไปเช่นในวัยรุ่นในวัยรุ่นตอนต้นวัยรุ่นตอนปลายวิธีการรับรู้เทคนิคต่างๆย่อมแตกต่างจากเด็กเล็กๆนั้นคุณครูเวลาที่จะต้องพัฒนาเด็กเนี่ยก็จะต้องเลือกแล้วก็ใช้หลักการทางจิตวิทยา พัฒนาผู้เรียนเข้ามาเป็น แนวทางในการออกแบบกิจกรรมสร้างการรับรู้นะฮะตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเราอยากจะให้เด็ก ปลูกฝังคุณธรรมเรื่องของการประหยัดอดออมให้กับเด็ก สิ่งแรกก็คือจะต้องให้เด็กรับรู้ในเรื่องของคุณค่าและประโยชน์ของการประหยัดอดออม ก็ต้องใช้วิธีการที่หลากหลายเช่น การพูดโน้มน้าวใจ การยกตัวอย่างให้เห็นถึงประโยชน์ของการประหยัดอดออม การให้เห็น ถึงบุคคลที่ประสบความสำเร็จในการใช้การประหยัดอดออมสำหรับการสร้างฐานะหรือการ ทำให้เกิดความมั่นคงในทางเศรษฐกิจ อาจจะใช้ภาพอาจจะใช้ บทภาพยนตร์สั้นๆหรืออาจจะใช้เรื่องราวใช้การเล่าเหตุการณ์ หรือเด็กเล็กๆอาจจะชอบ ไอดอลก็คือคนที่เขายึดเป็นวีรบุรุษประจำตัว ถ้าเราสามารถเลือกเทคนิคพวกนี้และให้เด็กรู้ว่าสิ่งที่ต้องการจะปลูกฝังให้เขาเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมีคุณค่ามีประโยชน์เขาจะเกิดความรู้สึกสนใจ พอสนใจแล้วเขาจะรู้สึกว่าอยากฟัง อยากรับรู้แล้วก็จะเลือกที่จะไปหารายละเอียดเพิ่มเติม เหมือน คุณครูที่สนใจในอยากจะรู้เรื่องราวอะไรสักอย่างเนี่ย พอได้ยินได้ฟังและถ้าสนใจจริงๆก็รู้สึกว่าเดี๋ยวฉันจะไปค้นรายละเอียดในเรื่องนี้เพิ่มเติม เพื่อจะรับรู้รายละเอียดให้มากขึ้นก็เช่นเดียวกันนะครับลักษณะแบบนี้เราจะเห็นว่าในการขายสินค้าก็ทำเหมือนกันก็คือเวลาที่ต้องโฆษณาสินค้าเนี่ยเขาจะสร้างการรับรู้ที่ แรง สร้างการรับรู้ที่เข้าถึงเป้าหมาย และต้องการกระตุ้นให้เกิดความสนใจ ถ้าหากทำได้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของการโฆษณาสินค้า นั้นเราจะเห็นว่าในการออกแบบการโฆษณาทีวีเนี่ยก็จะต้องใช้ภาพใช้เสียงใช้บุคคลใช้พรีเซนเตอร์หรืออาจจะต้องใช้สินค้าจริงอาจจะใช้การออกบูธอาจจะใช้ การจัด อีเวนต์ต่างๆเพื่อแนะนำสินค้าของตัวเองอันนี้คือขั้นที่เป็นการสร้างการรับรู้นะฮะนั้นสิ่งที่เราจะต้อง เข้าใจตรงนี้ก็คือว่าการรับรู้คือเป็นการสร้างความสนใจ นั้นการรับรู้ก็เป็นขั้นที่มีความสำคัญมากสำหรับการสร้างนิสัยที่ต้องการจะให้เกิดขึ้นในตัวผู้เรียน เมื่อเด็กเกิดความสนใจแล้วเนี่ยเขาก็อยากทำ อันนี้คือขั้นต่อเนื่องนั้นจะเห็นว่าในพีระมิดในภาพที่เห็นเมื่อในสไลด์2สไลด์ที่ผ่านมาเนี่ย พอ เด็กเกิดการรับรู้เสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือว่าต้องมีกิจกรรมให้เด็กเข้าร่วม เช่นถ้าเด็กรับรู้แล้วว่าการประหยัดอดออมเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ เขาจะ ควรที่จะได้เห็นคุณค่าโดยการที่จะเริ่ม เข้าร่วมกิจกรรมการประหยัดอดออมเช่นบางโรงเรียนก็ให้เด็กได้ออมทรัพย์ จากเงินค่าขนมของตัวเองทุกสัปดาห์ แล้วครูก็จดบันทึกหรืออาจจะเอาไปฝากไว้ที่สหกรณ์เครดิตแล้วก็มีสมุดให้เด็กได้เห็น จำนวนเงินที่เด็กฝากในแต่ละสัปดาห์ เมื่อเด็กเกิดการตอบสนองเนี่ยเด็กจะเกิดความรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมีคุณค่า เขารู้สึกพึงพอใจรู้สึกเต็มใจที่อยากจะทำคืออารมณ์ในการตอบสนองเนี่ยควรจะเป็นอารมณ์ในทางบวกก็คือชื่นชอบ พอใจที่จะทำดังนั้นสิ่งที่ต้องออกแบบกิจกรรมก็คือต้องมีกิจกรรมที่เด็กรู้สึกว่าเมื่อเข้าร่วมแล้วเนี่ยรู้สึกมีความสุข เพราะเห็นคุณค่าเห็นประโยชน์รู้สึกพึงพอใจและชื่นชอบที่จะทำดังนั้น ในการตอบสนองเนี่ยเราก็อยากจะให้เกิดความรู้สึก ที่เรียกว่าในขั้นที่ 2.3 ก็คือพอใจ satisfaction พึงพอใจที่จะทำนะครับ ในการโฆษณาเราจะเห็นว่าบางทีเขาก็จะให้เราชิมพวกสินค้าที่เป็นพวกเช่น พวกเครื่องดื่มที่ออกมาใหม่ หรืออาจจะให้เราใช้พวกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเช่นพวก แชมพูหรือพวกครีมต่างๆก็จะมีเป็นแพ็กเกจสำหรับทดลองใช้ เพื่อให้เกิดความรู้สึกพอใจแล้วก็จะย้อนกลับไปซื้อสินค้าตัวจริงของเขาในที่สุดอันนี้คือเป้าหมายของการตอบสนองก็คือให้ มีประสบการณ์เข้าร่วมในสิ่งนั้นจะได้เกิดความรู้สึกพึงพอใจเมื่อพึงพอใจแล้วก็จะเกิดเป็นพฤติกรรมที่จะทำอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อมาก็คือ เมื่อเรารู้สึกพึงพอใจและทำปฏิบัติในสิ่งนั้นต่อเนื่องแล้วเนี่ยเราจะเกิดความรู้สึกชื่นชอบ ยอมรับในคุณค่านิยมชมชอบในคุณค่าและยึดมั่นคอมมิตเมนต์ นั้นถ้าเราสามารถจะสร้างให้เกิดความยึดมั่นในความดี ยึดมั่นในคุณธรรมแล้วเนี่ย ก็เป็นขั้นตอนที่เด็กเริ่มเข้าถึงคุณค่าของสิ่งนั้น ในขั้นแรกๆเนี่ยอาจจะเห็นว่าแค่ตัวเองชื่นชอบ เพราะเห็นว่ามีประโยชน์ทำแล้วมีความสุข แต่พอในขั้นนี้เนี่ยจะมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากที่เป็น keyword ก็คือคุณค่า เราจึงเรียกว่าเป็นค่านิยม เป็นคุณค่าที่คนนั้นนิยม นิยมหมายถึงว่าเกิด commitment ไม่เปลี่ยนแล้ว ผูกมัดตัวเองกับสิ่งนั้นแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นก็จะยึดมั่นเอาไว้เป็นของตัวเอง และจะชักชวนคนอื่นมาเข้าร่วม และจะพยายามที่จะอธิบายโต้แย้งกับคนที่มาขัดแย้งกับค่านิยมนั้นของเขา นั้นในขั้นนี้เนี่ยเป็นขั้นที่สำคัญมาก เมื่อเกิดค่านิยมแล้ว มันจะนำมาในขั้นที่ 4 ก็คือ ในเมื่อมนุษย์มีค่านิยมเยอะแยะ คุณครูลองสำรวจตัวเองนะครับ ในชีวิตเรามีค่านิยมหลายเรื่อง ในแต่ละด้านแต่ละด้านแต่ละด้านใช่ไหมฮะ นั่นเป็นเพราะว่าอะไรครับ เรานำค่านิยมรายย่อยๆ มาจัดระบบระเบียบ ให้เกิดเป็นแนวทางหรือกรอบการใช้ชีวิตของเรา มันมีความสัมพันธ์กลมกลืนกันอยู่ข้างใน อันนี้คือเรียกว่าเป็นระบบค่านิยม และเมื่อเราทำตามกรอบชีวิตแบบนี้บ่อยๆ จนเป็นธรรมชาติ สิ่งนั้นก็จะกลายเป็นนิสัยใจคอของเรา เป็น character ของเรา เราเรียกว่าเป็นการสร้างลักษณะนิสัยที่ถาวรนะครับ อันนี้ก็คือ 5 ขั้นตอนของการเกิด เรียกว่าลักษณะนิสัยนะครับดังนั้นสำหรับคุณครูและผู้บริหารที่จะ ออกแบบกิจกรรมในโรงเรียนในการสร้างคุณลักษณะที่ดีให้กับเด็กเนี่ยก็ควรจะยึดแนวทาง 5 ขั้นตอนนี้ก็คือเริ่มตั้งแต่ receiving ก็คือการทำอย่างไรก็ได้ ใช้เทคนิคที่ดีให้ที่เหมาะกับวัยของเด็ก ให้เกิดการยอมรับ accept นะฮะให้เกิดการ listen for ก็คือรู้สึกว่าอยากที่จะค้นหา อยากที่จะรับทราบรายละเอียดเรื่องนั้นเพิ่มเติม ถ้าทำแบบนี้ได้ก็เรียกว่า receiving ประสบความสำเร็จ แต่ในขั้นนี้ยังไม่เกิดลักษณะนิสัย ในขั้นต่อไปเพื่อเป็นการสร้างความหนักแน่นก็คือต้องให้เด็กเข้าร่วม responding ครูต้องออกแบบกิจกรรม และกิจกรรมนั้นเนี่ยต้องเป็นกิจกรรมที่เหมาะสมกับคุณลักษณะที่ต้องการจะปลูกฝัง และทำให้เด็กเข้าร่วม ซึ่งเขาจะปฏิบัติ และเห็นว่ามันมีประโยชน์ เขาจะรู้สึกว่าพึงพอใจ รู้สึกชื่นชม ชื่นชอบ อยากทำ และเมื่อเขาชื่นชม ชื่นชอบ พอใจอยากทำ เขาจะนำไปปฏิบัติเป็นพฤติกรรม และเมื่อเขาปฏิบัติเป็นพฤติกรรมบ่อยๆ เขาจะเห็นคุณค่าของมันคือขั้นที่ 3 valuing นั้นขั้นที่3เนี่ยคือขั้นสำคัญของนิสัยใจคอ เนื่องจากว่าเป็นขั้นที่เขาจะทำไม่ใช่เพราะครูบอก ไม่ใช่เพราะว่าถูกกำหนดให้ทำ แต่เพราะเขาเห็นคุณค่าของตัวเอง ของสิ่งนั้น มันเกิดเป็นลักษณะของแรงจูงใจภายใน internal motivation คือเห็นคุณค่าในสิ่งที่จะทำด้วยตนเองในขั้นนี้เรียกว่า valuing หรือเกิดค่านิยม นั้นเราจะเห็นว่า บางทีเราปลูกฝังนิสัยบางอย่างให้กับเด็กเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จเช่น ระเบียบวินัย ถ้าพ้นตาคุณครูเมื่อไหร่เด็กก็จะแตกแถวคุยกัน เป็นเพราะว่าอะไรครับเป็นเพราะว่าไม่เกิด ขั้นเรียกว่านิยมชมชอบในคุณค่า และขณะที่บางประเทศ เราจะเห็นว่าเขามีสิ่งนี้ค่อนข้างจะสูงเช่นในประเทศญี่ปุ่น ระเบียบวินัยของเขาที่แสดงออกในสถานการณ์ต่างๆแม้แต่เมื่อเกิดวิกฤตเช่นเกิดขึ้นสึนามิพัดถล่มเมือง มีการแจกของบรรเทาทุกข์คนญี่ปุ่นก็เข้าแถวอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย เกิดขึ้นเพราะอะไร เขาเกิดคุณค่าของความมีระเบียบวินัยในขั้น valuing แล้วไม่ว่าใครจะมี มาบอกอย่างไรหรือมีการกำกับติดตามอย่างไรแต่ไม่สำคัญเท่ากับเขาอยากทำเองอันนี้คือขั้นนี้นะครับและค่านิยมเมื่อถูกนำมาจัดระบบก็จะกลายเป็นกรอบชีวิตหรือปรัชญาชีวิตเรียกว่าขั้นการจัดระบบระเบียบ organization และเมื่อปฏิบัติอย่างเป็นธรรมชาติบ่อยๆก็จะกลายเป็น character คือนิสัยใจคอนะครับ นั้น เวลาครูออกแบบงานนะครับในท้ายบทนะครับ เราอาจจะยากที่จะเขียนให้ครบทั้ง5ขั้นคุณครูก็เขียนมา3ขั้นก็พอว่าในการปลูกฝังนิสัยของเด็กก็ขั้นแรก receiving จะทำอย่างไร ขั้น responding จะทำอย่างไรและขั้น valuing จะทำอย่างไรนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของจิตพิสัย เป้าหมายที่3คือด้านทักษะพิสัยคือเป็นพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับการใช้ร่างกายในการทำงานอย่างถูกต้อง อย่างเป็นธรรมชาติคล่องแคล่วเป็นอัตโนมัติดังนั้นเมื่อทำสิ่งนี้ได้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างเกี่ยวข้องกับความรู้ เขาต้องรู้ในสิ่งที่จะทำเกี่ยวข้องกับจิตพิสัยคือต้องรู้สึกอยากทำและเกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้ร่างกายในการเคลื่อนไหวเรียกว่า psychomotor คำว่า motor ก็คือ motion psycho คือการเคลื่อนที่นี้ไม่ได้เกิดโดยหุ่นยนต์แต่เกิดโดยการทำงานผสมผสานกันระหว่างระบบสมองระบบประสาทและสั่งการมาที่กล้ามเนื้อจึงสามารถทำงานได้อย่างคล่องแคล่วเป็นธรรมชาติงานนั้นมีคุณภาพตามเป้าหมาย อันนี้คือการเกิดนิสัย ขอโทษการเกิดทักษะพิสัยเราก็ใช้คำว่า skills ถ้าเป็นคำที่ใช้เป็นทางการก็ใช้คำว่า psychomotor domain ซึ่งเป็นเป้าหมายที่3ของการจัดการศึกษา ซิมสันก็ได้จำแนกการเกิดพฤติกรรมด้านทักษะพิสัยออกเป็น7ขั้น แต่ถ้าเราไปอ่านในทฤษฎีอื่นหรือแนวคิดอื่นบางท่านก็อาจจะจัดเป็น5ขั้นก็มีนะครับอันนี้ก็แล้วแต่จะอ้างของใครนะครับแต่ซิมสันก็แบ่งค่อนข้างละเอียดเป็น5ขั้นตั้งแต่การรับรู้การเตรียมความพร้อมการตอบสนองโดยมีการชี้แนะการประสานกลไกของร่างกายการตอบสนองที่ซับซ้อนและการริเริ่มมาดูรายละเอียดทีละส่วนนะเรามาดูทีละส่วนนะครับ ในด้านการรับรู้เนี่ยซึ่งเป็นขั้นแรกของการเกิดทักษะเนี่ยหมายถึงว่าเนื่องจากว่าทักษะคือการปฏิบัติงานโดยใช้ร่างกาย ดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือ ก็ต้องมีสิ่งที่เขาจะต้อง ใช้สำหรับการปฏิบัติงานก็คือใช้ประสาทสัมผัสต่างๆเช่นการฟังการเห็นการดมกลิ่นการใช้กล้ามเนื้อแล้วก็ต้องรู้ว่ามันจะมีงานสำคัญที่จะต้องปฏิบัติเขาก็ต้องเลือกรับรู้ในงานนั้น นี่คือสิ่งที่เป็นขั้นที่1เรียกว่าการรับรู้ 2เป็นขั้นเตรียมความพร้อมในขั้นนี้เนี่ยคือการทำตัวเองให้อยู่ในสภาพที่จะพร้อมที่จะใช้ร่างกายในการทำงาน เราได้บอกว่าทักษะพิสัยเนี่ยเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับด้านของการใช้สติปัญญาด้วย เช่นถ้าเราจะต้องใช้ร่างกายในการเล่นกีฬาสักอย่างนึงเนี่ยเราก็จะต้องรู้ว่ากีฬานั้นเล่นอย่างไร มีกติกาอย่างไร มีรายละเอียดในการเล่นอย่างไร มีขั้นตอนอย่างไรอันนี้คือด้านสติปัญญา ด้านร่างกาย ถ้าจะต้องเล่นกีฬาชนิดนี้เนี่ยจะต้องเตรียมความพร้อมร่างกายอย่างไรบ้าง อันนี้คือเตรียมพร้อมที่เกี่ยวข้องกับในการทำงานนะครับแล้วก็ด้านอารมณ์ความรู้สึกการที่เรามีความเต็มใจในการปฏิบัติย่อมทำให้คุณภาพของการทำงานนั้นดีกว่าที่จะรู้สึกไม่เต็มใจที่จะทำงานอันนี้คือ1และ2จริงแล้ว1และ2ตาม ขั้นตอนของซิมสันเนี่ยเหมือนเป็นขั้นก่อนฝึกทักษะมากกว่านะครับเพราะขั้นฝึกทักษะจริงๆเนี่ยมาอยู่ในขั้นที่3เนี่ย ขั้นที่ 3.00 เนี่ยสำคัญมากนะครับ ขีดเส้นใต้ไว้ประมาณ สัก20เส้นใต้ก็ได้นะครับเนื่องจากว่าทักษะจะเริ่มต้นตรงนี้ครับ การที่เราจะเกิด ความสามารถในการใช้ร่างกายในการทำงานอย่างถูกต้องคล่องแคล่วได้ก็ต่อเมื่อเรามีการเลียนแบบจากต้นแบบที่ดี เช่น ครูสอนภาษาอังกฤษ ถ้าเป็นคุณครูที่เก่งและเป็นต้นแบบที่ดีเด็กในชั้นเนี่ยก็จะพูดภาษาอังกฤษได้โดยมีสำเนียงที่ดีแต่ถ้าหากว่าคุณครูมีสำเนียงไม่ดี พูดผิดออกเสียงผิดเด็กก็จะเลียนแบบผิดๆดังนั้นเขาก็จะเกิดทักษะแบบไม่ถูกต้องเนื่องจากขั้นต้นนี้มันผิดเสียแล้วเรียกว่าเป็นกระดุมเม็ดแรกที่ผิดเมื่อติดกระดุมเม็ดแรกผิดเม็ดต่อไปก็ผิดตามไปด้วยนะครับ นั้นการเลียนแบบก็ต้องอาศัยต้นแบบที่ดีนั้นตรงนี้ 3.10 เนี่ยการเลียนแบบก็มีเทคนิคหลายอย่างนะครับเช่นท่านครูต้องสอนวิชาภาษาเขาก็จะมีการอบรมเรื่องของการให้เด็กได้ฝึกตามครูโดยใช้เทคนิคต่างๆเยอะมากนะครับ วิชาที่เกี่ยวข้องกับการใช้ร่างกายอื่นๆเช่น วิชานาฏศิลป์วิชาดนตรีวิชาพละศึกษาพวกนี้ก็ เป็นการเริ่มต้นโดยการให้เด็กเห็นตัวแบบที่ถูกต้องจากนั้น ทักษะจะเกิดขึ้นต่อเมื่อเด็กต้องลงมือปฏิบัติ practice นี่คือหัวใจของการ สร้างทักษะก็คือเด็กต้องทำในครั้งแรกเราเรียกว่าเป็นการทำแบบ trial and error คือการลองผิดลองถูก ในการทำในขั้นนี้เนี่ยคุณครูมีบทบาทสำคัญในการ แก้ไข ในการช่วยเหลือให้ข้อแนะนำคือให้ feedback ที่ดีกับเด็กนะครับอันนี้ต้องอาศัยจิตวิทยาของการให้กำลังใจส่งเสริมให้เด็กปฏิบัติเพราะว่า trial and error ก็บอกแล้วไงว่ามันจะมีการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องผสมผสานอยู่ดังนั้นคุณครูจะต้องมีจิตวิทยาที่ดีและให้ข้อมูลป้อนกลับและส่งเสริมกำลังใจให้เด็กสามารถที่จะทำจนถูกต้องนะครับ ในขั้น 4.00 คือขั้นการฝึก เด็กจะฝึกด้วยตนเองจนเกิดความมั่นใจและเกิดการประสานร่างกายเช่นในขั้นนี้ครูจะขี่จักรยานได้คล่องมาก แรกๆเวลาขี่เนี่ยเราต้องระวังนู่นระวังนี้ระวังนั้นแต่พอ 4.00 เนี่ยขี่โดยไม่ต้องมองถนนก็ได้ ขี่เป็นแบบธรรมชาติเลยมีความเป็นเหมือนกับเป็นธรรมชาติรู้สึก ไม่ยากรู้สึกว่าทำแล้วรู้สึกว่า มันไม่เหมือนกับตอนฝึกครั้งแรกเป็นเพราะว่าเราฝึกจนเกิดการใช้ร่างกายแบบประสานกลมกลืนกันนะครับ อันนี้คือขั้นของการเกิดทักษะนั้น3และ4เป็นขั้นที่สำคัญมากนะครับส่วนขั้นที่5คือการนำเอาสิ่งที่ได้ฝึกจาก3และ4เนี่ยไปใช้ในสถานการณ์จริง ในสถานการณ์ที่ต่างจากที่เคยฝึกมาตั้งแต่ เริ่มต้น ในขั้นที่5เมื่อไปเจอสถานการณ์ใหม่ ที่แตกต่างจากเดิมก็สามารถทำได้โดยไม่ลังเลปฏิบัติด้วยความมั่นใจเป็นธรรมชาตินะครับ ส่วนในขั้นที่6และ7เนี่ยคือขั้นของการเกิดทักษะขั้นสูงเรียกว่าเป็นขั้นของการเกิด creativity ความคิดสร้างสรรค์คือการดัดแปลง และคือการริเริ่ม ที่แตกต่างไปจากการฝึก ในส่วนที่เราเคยเลียนแบบมาเราต้องทำตามแบบ เมื่อเกิดกลไกร่างกายก็ยังเป็นไปตามแบบอยู่เพียงแต่ว่าเป็นการเป็นธรรมชาติมากขึ้นเมื่อเอาไปใช้สถานการณ์อื่นก็ยังเป็นไปตามแบบอยู่แต่มีความมั่นใจคล่องแคล่วและสามารถปรับใช้ได้แต่พอมาขั้น6และ7เนี่ยเราสามารถทำได้มากกว่าที่เราเคยฝึกมาในขั้น3 4 5และเกิดความแปลกใหม่เกิดความแตกต่างจากเดิมอันนี้คือขั้นที่เกิดขึ้นที่เป็นทักษะขั้นสูงนะครับดังนั้นถ้าหากจะสรุปในขั้นตอนของการพัฒนาเด็กในด้านทักษะพิสัยก็จะมีอยู่3ขั้นตอนคือ 1 ขั้นเลียนแบบ 2 การทำภายใต้การควบคุมและขั้นทำเองด้วยความชำนาญ อันนี้คือ สรุปเป็น5ขั้นตอนหลักๆก็ได้นะครับคือ1ขั้นเลียนแบบ อันนี้สำคัญคือต้นแบบที่ดีนะครับ และ2คือเด็กทำเองแต่มีการยึดแบบ คุณครูเป็นผู้ที่จะให้ feedback และช่วยเหลือให้ทำอย่างถูกต้อง อันนี้ก็เป็นขั้นที่สำคัญเพราะว่าจะสร้างเขาเรียกว่า เจตคติ บางคนพอ เจอคุณครูให้ feedback ที่ไม่ค่อยดีก็รู้สึกว่างั้นก็ถ้าทำไม่ได้ก็อย่าทำเสียเลย อันนี้ก็จะ เป็นผลเสียจากการที่คุณครูขาดจิตวิทยาในการที่จะส่งเสริมให้ผู้เรียนได้แก้ไขข้อบกพร่องจากการปฏิบัติ ในขั้นนี้เกิดทักษะแล้วนะครับ mastering ทำเองได้อย่างเป็นธรรมชาติ แล้วก็ขั้นนี้คือขั้นนำไปใช้ในสถานการณ์ใหม่ที่ต่างจากเดิม แล้วก็ขั้นนี้คือขั้น improvising หรือ creativity ก็คือเกิดการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ เช่น การสามารถที่จะไปเล่นดนตรี เมื่อได้รับ การเชื้อเชิญกับวงที่ไม่เคยฝึกซ้อมกันมาก่อน แต่สามารถเล่นกับวงนั้นได้ เรียกว่าเป็น improvising นะครับ อันนี้คือการเกิดทักษะนิสัย ซึ่งจะมีประโยชน์สำหรับคุณครูสำหรับการออกแบบการจัดการเรียนการสอนทักษะ แล้วก็มีประโยชน์ในด้านการวัดผลด้วยนะครับ เราก็จะรู้ว่าถ้าทักษะมันไปเกี่ยวข้องกับการใช้ร่างกายที่มีความถูกต้อง คล่องแคล่ว มีการบรรลุความสำเร็จตามเป้าหมาย ใช้ร่างกายอย่างเป็นธรรมชาติ ดังนั้นเราจะไปวัด ประเด็นอะไร แล้วก็จะเขาเรียกว่ามีกรอบและ มีประเด็นสำคัญที่จะออกแบบการวัดด้านทักษะนะครับ กิจกรรม ในตอนนี้จะเป็นการใช้ ความรู้ความเข้าใจในเรื่องของขั้นตอนการพัฒนา พฤติกรรมด้าน เจตคติ และด้านทักษะ เพื่อที่จะออกแบบกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ซึ่งใน ข้อที่ 1 จะเป็นการกำหนดให้เขียนขั้นตอนการปลูกฝัง คุณลักษณะนิสัยการประหยัดอดออม อันนี้เป็น ลักษณะนิสัยที่ยกเป็นกรณี ที่จะให้ คุณครู ทดลองเขียนขั้นตอนว่าถ้าต้องการให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะนิสัยเรื่องการประหยัดอดออมนั้น ถ้าจะยึดตามลำดับขั้นการเกิด เจตคติ เราจะมีกิจกรรมสำคัญในแต่ละขั้นอย่างไร พร้อมทั้งอธิบายสั้นๆ ซึ่งส่วนนี้จะมีประโยชน์สำหรับคุณครูสำหรับการใช้ในการบริหารจัดการโครงการที่เกี่ยวข้องกับการปลูกฝังลักษณะนิสัยของผู้เรียนในโรงเรียน รวมทั้งจะเห็นแนวทางในการประเมินด้วยว่าในการประเมินลักษณะนิสัยนั้นเนี่ยควรจะประเมินใน เรื่องใดบ้าง โดยยึดจากโครงสร้างของการเกิดลักษณะนิสัย เป็นแนวทางในการออกแบบ และการดำเนินการประเมิน ในข้อที่ 2 ก็จะคล้ายๆกับข้อ 1 เพียงแต่ว่า จะเป็นการให้ใช้ โครงสร้างเรื่องของการเกิดทักษะมาออกแบบว่าถ้าต้องการจะสอนให้ผู้เรียนพัฒนาผู้เรียนให้มีความคล่องแคล่วในการปฏิบัติงานในวิชาที่เป็นวิชาที่เน้นการทักษะ ควรจะมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ซึ่ง จะเห็นว่า ประโยชน์ในการเรียนโครงสร้างของการเกิดทั้ง ด้านจิตพิสัยและทักษะพิสัยนี้นอกจากจะใช้ในด้านการประเมินผู้เรียนแล้วก็ยังสามารถที่จะนำไปใช้ในการออกแบบกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนได้